สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับแม่นี่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับครับผม มาให้อาหารปลาครับ ให้อาหารปลาครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม <laughs> พักเบรกบอพี่ทำงานหรือว่าเลิกงานแล้วพี่ พักเบรกเลยครับ สวัสดีทุกบ้านจ้า จากแม่นีนะครับผม หาที่หลบแดดแป๊บหนึ่ง <laughs> เสียงชัดเจนไหมครับแม่นี ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ วู้ เดี๋ยวจะได้ หว่านแหเอาปลาออกแล้วเนี่ย ชัดจ้า โอ้ขอบคุณมากครับแม่นี เป็นไงบ้างได้กลับคืนมาแล้วเมื่อเช้าเห็นอยู่ ว่าจะทักเลยไม่กล้าทัก <laughs> ยินดีด้วยนะครับได้กลับมาแล้ว ดีด้วยนะครับผม อืม โอ้ นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ <laughs> ก็ทักทายสวัสดีพี่ๆน้องๆได้แล้วจ้าอ๋อยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับผม ก็ขึ้นรายงานตัว นะครับขึ้นรายงานตัว <laughs> ขึ้นรายงานตัวครับผม หนาวไหมคะทางนี้ มันจะเย็นช่วงตอนเช้าครับผม จะเย็นช่วงตอนเช้าแล้วก็ ตอนเย็นตอนเย็นไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนเช้าจะ อากาศจะหนาวอยู่ครับแต่จะหนาวอยู่ ส่วนมากปลาอะไรพี่ ปลานิลปลาทับทิมครับตอนนี้เหลือปลาทับทิมค่อนข้างเยอะ ปลาทับทิมจะเยอะครับผม ปลาทับทิมจะเริ่มเยอะครับ เพราะว่าปลาทับทิมมันโตโตไม่ทันปลานิล เรา <laughs> เราเอาปลานิลออกก่อนปลานิลมันกินเก่งเนาะกินเก่งแล้วก็ เอาออกก่อน ว้าปลาอะไรมัน ลอยลายลอยลายอยู่นี่ ตัวใหญ่เลยนี่ ร้อนครับผมตอนกลางวันจะถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมกลางวันถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนสวัสดีครับรัชยาอีอีไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้เราขึ้นรายงานตัวหลายวันขึ้นรายงานตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่สวัสดีครับพี่เลดมีสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยสัญลักษณ์มาอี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 นี่ <laughs>